จริงๆหมอไม่ไม่กลัวมันหรอก อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้ก็ผมฮีโร่เพชรวันนี้เราจะมาเล่นเกมฆาตกรแทงลูกเรืออีกแล้วนะทุกคน ก็วันนี้เราจะเล่นเป็นฝ่ายตัวแฝงกันมั่งมาจัดไป ที่ผมเล็งๆไว้ก็จะมีหมอนะครับผมในการชุบชีวิตคนขึ้นมานะ <laughs> ไม่ใช่ตัวแฝงดิเออ เออเราจะเล่นเป็นอืม เออเออเออ ตัวตัวตัว เอาตัวนี้ไปก่อนละกันนะผู้เฝ้าราตรีแต่ผมจะไม่เล่นผู้เฝ้าราตรีหรอก จะเล่นตัวข้างๆมันอะ <laughs> นั่นแหละเออเดี๋ยวเสียบัตรไงโอเควันนี้ เราจะเป็นตัวตึง rank Diamond ให้ได้เลย เย่ <laughs> เออผมขึ้น Diamond แล้วนะตอนนี้ เห็นมี เอฟ ซี ของผมนี่นำผมโด่งเลยโอ้โหใจเย็นน้องๆ ไปเดี๋ยวพี่ตามไป จัดไปดี โอเคลืมปิดไมค์ด้วยเมื่อกี้ลืมปิดไมค์ เออมา โอ้ต้องผู้เฝ้าราตรีแล้ว <laughs> โอเคมาผู้เฝ้าราตรีสุดโหด จัดไป โอ้โหผมเบื่อมากเลยมีนักสะกดจิตเนี่ย แทนที่จะมีเราไฟเดียวกูวิ่งแล้วเว้ยเดี๋ยวไฟดับมันดับไปแล้วนี่ว่า มีหมอปะ มีหมอนะ เราทำทรงแก้ไฟพี่ป่ะปะ โอเค มานี่ต่อเลย มีหมอผมว่าฆ่าเถอะจริงๆหมอไม่ไม่กลัวมันหรอก หมอไม่ต้องไปกลัวมัน หรือตัวมันกินเป็นหมอวะ ปิดแม่งให้หมด หรือมันเป็นหมอวะ ไม่รู้นะหมอเปล่า เนี่ยเราคอยเราคอย เฮ้ยเจอศพ เจอศพ เจอศพ นิ่งทำไมวะ เจอศพ ไปตามหมอมาดิเออ หมอหมอ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เจอศพ
ไอ้เหี้ยไอ้ใครตายวะไอ้น้ำเงินหรือปะ ล่าสุดอะ ที่หมอลากไปหมอไปไหนอะ หมอหมอยังอยู่ว่าหมออะ
ผมเป็นนักวางกับดักนะใครดีพอศพผม ว่าเป็นนะผมคิดว่าผมเป็นนักวางกับดัก
ผมนะผมผมคิดว่าเหลืองว่ะไม่รู้ว่ะ มันเหมือนมันไม่เห็นศพอ่ะเออตอนตอนที่อยู่ตรงโรงอาหารอะตรงคอเข้าโรงอาหารอะ ผมไม่รู้นะ คอยหมอต้องนานแล้วใครเป็นหมออะ
คือตอนนั้นน่ะ เราอะเห็น
ผมเหลือตัวคนเดียวแล้ว
สีม่วงยืนอยู่กับศพ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาฆ่าหรือเปล่า แล้วสีชมพูอะก็เดินไปทางห้องโรงอาหารน่ะ เออแค่นั้นแหละแล้วก็ยืนเราก็ยืนเฝ้าศพ อยู่หน้าห้องแอดมินอะห้องรูดบัตรอะ
ไอ้น้ำเงินอ่ะหมอชุบมันมาอยู่อ่ะ
หมอหมอ
ใครเป็นหมออะบอกบทบอกบทมาดิเดี๋ยวผมเดินคู่ด้วย
เดี๋ยวตายไอ้เหี้ยแล้วหมออยู่ไหน
เดี๋ยวผมเดินคู่ด้วย
ไอ้หมอพาไปห้องเห็นปะ
เอาเรื่องไปผมว่าเรื่องว่ะจริง ไอ้เรื่องเป็นอะไรไม่รู้แหละแต่ผมว่าน่าจะเป็นตัวตัวแฝงหรือเอ้ยไม่ใช่อะไรวะไอ้โดนสะกดอะเพื่อนผมตัวอะไรกูลืมสีเพื่อนน่าจะมิ้นท์ป่ะเพื่อนผมอะตอนแรกๆอะ เออกูว่ามิ้นท์ว่ะตอนแรกๆอะ กูว่ามิ้นท์ว่ะเพื่อนกูอะ มิ้นท์กับแดงอะ จริง อย่า ไอ้ข่าวเป็นเอาไอ้ข่าวออกไปเอาไอ้ข่าวออกไปเมื่อกี้ผมยิงไอ้แดงแล้วแตกด้วยผมยิงไอ้แดงแตกเลยเอาไอ้ข่าวออกไปเกมน่าจะจบแล้ว สีขาวไปคนค้าสีน้ำเงินนะเมื่อกี้แล้วผมก็ยิงไอ้แดงต่อเลย เอาไปเลยจบๆไปเอาไอ้ข่าวออกไปเลย
โอเค
กูกูเนี่ยทหารผ่านศึกนะแล้วกูอ่ะยังไม่ได้เข้าใกล้สีน้ำเงินเลย เก้าถ้ากูไม่จบเก้าม่วงนะ แค่นั้นแหละเพราะว่านายอำเภอกูว่าน่าจะนายอำเภอเก๊แล้ว
จริงเมื่อกี้อ้าวสีน้ำเงินมันมันมันโดนหมอชุบขึ้นมาแล้วมันจะตายได้ไงสีน้ำเงินมันโดนหมอชุบขึ้นมามันจะตายได้ไง
กดจิตครับฮัลโหล
มามาดูกันผมจะชนะได้เปล่าตัวคนเดียวเนี่ยโอ้โหฆ่ารัวๆ เออคนเดียววะเนี่ยเออ เรียบร้อยชนะแล้วยังไงเราก็ชนะ หรือมิ้นมันก็เป็นวะกูจำผิดเนี่ยจำไม่ได้เนี่ย กูไม่รู้ว่ามิ้นเป็นเปล่า กูฆ่าชมพูไปก่อนละกัน <laughs> ตัวคนเดียวชนะได้เฉยเลยโอ้โห
เหี้ยเลยปาดไม่ทัน
นี่ตัวคนเดียวนะครับ นี่ผมตัวคนเดียวนะโอ้โหเพื่อนกูโดนไปแล้วมั้งอ๋อสีน้ำสีอะไรวะ สีขาววะเพื่อนผมอ่ะเออไม่รู้เหมือนกัน เออคนเดียวอ่ะฆาตกรอ่ะ <laughs> โอ้โหตัวคนเดียวชนะปาดแม่งหมดอ่ะ <laughs> หมอไม่สนแล้วเว้ย โอเคตานี้ตึงดีเร็วอย่างว่าตาเนี้ยเออ ฆาตกรนี่ผมฝีมือโหดไง <laughs> โอเคในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเออสั้นๆได้ใจฟาร์ม <laughs> เออเร็วมากเลยจริงเล่นเออใช้ได้นะผมว่า เล่นใช้ได้ไงเออปาดแปะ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 เลย โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ ไปแล้วรักทุกคนผมจุ๊บๆนะเจอกันคลิปต่อไป Let's go.